การรับบัพติศมานะครับ สำหรับชาวยิว เขาจะรับบัพติศมาให้คนต่างชาตินะครับเพื่อต้องการที่จะเข้ามานับถือศาสนายิวนะครับผม มีผู้หญิงบางคนแต่งงานกับผู้ชายต่างชาติมีผู้ชายบางคนแต่งงานกับผู้หญิงต่างชาติใช่ไหมครับแล้วคนต่างชาติเหล่านั้นนะฮะเขาจะต้องรับบัพติศมาเพื่อมีส่วนในศาสนายิวนะครับผม แต่สำหรับยุคใหม่นะครับยุคพระคุณ ยอห์นนะครับ นำวิธีการบัพติศมานี้มาใช้ เพื่อให้ผู้เชื่อนะครับ ที่จะเข้าสู่ระบบใหม่กลับใจจากระบบเดิมนะครับ โดยการบัพติศมาครับผมถามว่าทำไมพระเยซูรับบัพติศมานะครับพระเยซูไม่ได้มีบาปและการรับบัพติศมาของพระเยซูนะครับก็คือการที่จะยอมรับการตายในอนาคตที่จะมาถึงในไม่ช้านี้นะฮะและการขึ้นมาจากน้ำก็คือการฟื้นขึ้นมาจากความตายนะครับ เมื่อพระเยซูขึ้นมาจากน้ำนะครับมีพระวิญญาณมาปรากฏและเสียงของพระบิดาตรัสจากฟ้าสวรรค์นะครับว่าผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก คำนี้นะครับ ผู้เชื่อทุกคนนะฮะเมื่อรับบัพติศมา พระบิดาจะยอมรับพระบิดาจะบอกว่าเรานะครับ เป็นบุตรที่รักของพระเจ้าพระเจ้าชอบใจเรามากตั้งแต่วินาทีนั้นนะครับเรากลับใจจากระบบเดิมกลับใจจากชีวิตเดิมกลับใจจากทุกสิ่งที่เป็นอของเก่าของเดิมที่เราเคยมีเคยใช้เคยเป็นเคยนับถือเคยอยู่ใต้นะครับผมถามว่าการรับบัพติศมาในน้ำ มีความจำเป็นไหมสำหรับชีวิตคริสเตียนมีครับผม ยอห์นบทที่สามข้อสามถึงข้อห้านะครับพระเยซูตรัสว่าถ้าหากผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ ในน้ำและในพระวิญญาณก็จะไม่สามารถที่จะเห็นและเข้าในราชอาณาจักรของพระเจ้าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการรับบัพติศมามีส่วนที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียนนะฮะ อย่าไปเชื่อหลายคนนะครับที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรับบัพติศมาด้วยน้ำยอห์นบทที่สามข้อสามถึงข้อห้ากล่าวชัดเจนมากนะครับพระเยซูตรัสว่าทุกคนจะต้องรับบัพติศมาในน้ำและในพระวิญญาณเพื่อที่จะได้เห็นและได้เข้าไปในราชอาณาจักรของพระเจ้านะครับผมสรุปนะครับการรับบัพติศมาในน้ำเพื่อแสดงการกลับใจใหม่นะครับและการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเพื่อการนำเราเข้าไปอยู่ในพระกายของพระคริสต์นะครับผมเราจึงมีส่วนในพระกายของพระคริสต์เราจึงมีส่วนในชีวิตพระคริสต์เราจึงสวมชีวิตของพระคริสต์ เราจึง ตายแล้วจากโลกนี้นะฮะบัพติศมาแท้ที่จริงสำหรับเรานะครับก็คือการฝังตัวเก่าชีวิตเก่านะครับ และขึ้นมาจากน้ำก็คือการได้บังเกิดใหม่การเป็นคนใหม่การออกมาจากโลกนี้นะครับและเข้าสู่โลกแห่งฝ่ายวิญญาณหรือโลกของพระเจ้านั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราบัพติศมาในน้ำและมีส่วนในการบัพติศมาในพระวิญญาณนะครับผมเราจึงกลายเป็นบุตรของพระเจ้านะฮะเราสวมชีวิตของพระคริสต์เรามีส่วนในมรดกในความรอดความหวังพระพรฝ่ายวิญญาณทุกประการที่พระเจ้าสัญญาที่จะให้นะครับผ่านพระเยซูนะฮะ และเราทุกวันนี้นะครับ ได้อยู่ในราชอาณาจักรของพระเจ้าของพระบุตรนะครับและเรานั่งอยู่บนสวรรค์ กับพระบิดาในพระคริสต์นะครับผม